สวัสดีครับ พบกับผมเฮียซ้งอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ทีเด็ดฟุตบอลมันๆ จัดหนักจัดเต็มที่สนับสนุนโดย 388go.com โปรดระวังนะครับผมเว็บปลอมตอนนี้กำลังระบาดของแท้ต้อง @388go v2 เท่านั้นนะครับผมเฮียได้ปักหมุดลิงก์แท้ๆเลยนะครับผมไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะครับ หลังจากกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับผมจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเฮียซ้งรับทีเด็ดกันไปยาวๆกันเลยนะครับ ไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานโกเทนเบิร์กจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเยอร์การ์เด้นคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้นะครับโกเทนเบิร์กเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 11 ลงเล่นทั้งหมด 24 นัด ชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ไป 10 ยิงได้ 29 เสียไป 33 ประตูมี 28 คะแนน ส่วนเยอร์การ์เด้นตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ ลงเล่นทั้งหมด 24 นัด ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ไป 5 ยิงได้ 40 เสียไป 23 ประตูมี 47 คะแนน ผลงานล่าสุดของทางโกเทนเบิร์กคือการบุกไปเอาชนะมาจาบี้ 3-1 ส่วนเยอร์การ์เด้นผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะคาลมานะครับ 3-2 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเยอร์การ์เด้นเมื่อวันที่ 23 พฤษภาที่ผ่านมา เกมนั้นเสมอกันไป 0-0 นะครับ ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของโกเทนเบิร์กเจอกันเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมปี 2020 เกมนั้นเยอร์การ์เด้นเป็นฝ่ายบุกมาเฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 แต่ทว่าเกมนั้นโกเทนเบิร์กโดนใบแดงไปนะครับ จะแพ้มันก็ไม่แปลก เกมนี้นะครับ จากสถิติในการเล่นหน้าบ้านของโกเทนเบิร์กเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยถือว่าดีนะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ค่อยดีก็ตามนะครับ คือภาพรวมของทางโกเทนเบิร์กในการเล่นหน้าบ้านตัวเองเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ 12 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 5 ยิงได้ 16 เสียไป 15 ประตู แต่ผลงาน 5 เกมหลังสุดในการเล่นในบ้านเป็นการคว้าชัยชนะได้ถึง 2 นัด เสมอ 1 และแพ้ไป 2 ส่วนเยอร์การ์เด้นนะครับ ผลงานภาพรวมค่อนข้างดีในการเล่นนอกบ้านลงเล่นทั้งหมด 11 นัด ชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 3 ยิงได้ 13 เสียไป 8 ประตู แต่ผลงาน 5 เกมหลังสุดในการเล่นนอกบ้านของเยอร์การ์เด้นก็ถือว่าสูสีกับทางเจ้าบ้านอย่างโกเทนเบิร์ก เกมนี้นะครับราคาเนี่ยเปิดมาให้ทางทีมเยือนอย่างเยอร์การ์เด้นนะครับแน่นอนเพราะว่าเยอร์การ์เด้นเนี่ยเป็นจ่าฝูงอยู่แล้ว แล้วก็โดนกดดันมาจากทีมอันดับ 2 3 4 5 เลยนะครับเพราะว่าอันดับ2เนี่ยมีคะแนนเท่ากันนะครับอย่าง AIK Solna ส่วนอันดับ 3 และ 4 มี 45 คะแนนนะครับกดดันมากๆเลยเกมนี้มองว่าเยอร์การ์เด้นอยู่ในสถานะที่ต้อง 3 แต้มเท่านั้นไม่งั้นนะครับโดนไล่แซงขึ้นมาแน่ๆดังนั้นนะครับคู่นี้มองว่าเยอร์การ์เด้นจะใช้ความเขี้ยวและเฉือนเอาชนะโกเทนเบิร์กไปได้ 1 เม็ดนั่นเองนะครับ คู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างเซลตาบีโกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรอัลโซเซดัดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนของค่ำคืนนี้นะครับเซลตาบีโกเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 14 ลงเล่นทั้งหมด 10 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ยิงได้ 10 เสียไป 12 ประตูมี 10 คะแนนส่วนเรอัลโซเซดัดตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับลงเล่นทั้งหมด 10 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ยิงได้ 14 เสียไป 9 ประตูมี 21 คะแนนผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับคือการบุกไปถล่มเคตาเฟ่มา 3-0 เกมนั้นเคตาเฟ่โดนใบแดงไป 1 คนนะครับจะแพ้ขนาดนี้มันก็ไม่แปลกถูกไหมครับส่วนทางเรอัลโซเซียดาดนะครับผลงานล่าสุดบุกไปเสมอกับอดีตแชมป์ในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างแอตเลติโกมาดริด2-2 ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างยอดเยี่ยมสำหรับเรอัลโซเซียดาดนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเรอัลโซเซียดาดเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาเกมนั้นนะครับเป็นเรอัลโซเซียดาดที่เอาชนะไปได้2-1 ส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเซลตาบีโกเจอกันเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2020 แล้วก็เป็นเรอัลโซเซียดาดที่บุกมาถล่มเซลตาบีโกที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนไป 4-1 เกมนี้นะครับในส่วนของ line up เนี่ยเซลตาบีโกมีผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บก็รายเดิมๆนะครับอย่างเรนาโตทาเปียแล้วก็โจเซ่ฟอนตานนะครับส่วนทางเรอัลโซเซดัดเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับทั้งคาร์ลอสเฟอร์นันเดสนาโชมอนเรอัลจอห์นกูริดีนะครับมิเกลโอยาซาเบลแล้วก็เดียโกริโกนะครับส่วนอียาราเมนดี้มาตินซูบีเมนดี้แล้วก็ อันเดอร์บาเรนเน็กเซียเนี่ยต้องเช็คฟิตนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข็นลงก็ได้เพราะว่าเซลตาบีโกเนี่ยช่วงหลังไม่ได้ถือว่าฟอร์มดีนะครับปีนี้ก็ไม่ค่อยดีเพิ่งจะมาฟื้นในเกมล่าสุดนี่แหละครับเกมนี้เนี่ยแน่นอนถ้าเอาขุมกำลังยังมองว่าเรอัลโซเซดัดนะครับยังมีขุมกำลังที่ยังน่ากลัวอยู่ทั้งแนวรุกนะครับคือกองหน้าของเขาค่อนข้างดีเลยทั้งอัดนันยานาไซนะครับอเล็กซานเดอร์โซลอสอเล็กซานเดอร์อีซักส่วนแดนกลางเนี่ยมีดาวิดซิลบานะครับมิเกลเมริโนสองคนเนี่ยมองว่าแบกแดนกลางไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าอียาราเมนดี้มีรายชื่อในมานั่งสำรองอาจจะได้ลงมาช่วยเกมรับให้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าขุมกำลังค่อนข้างดีส่วนเจ้าบ้านเนี่ยยาโกอาสปาซันติมีนายืนเป็นกองหน้าคู่อยู่แล้วเพลย์เมเกอร์ก็ใช้เดนิสซัวเรสนะครับ แล้วก็ปีกสองข้างใช้โนลิโตกับราอิสเมนเดสนะครับดูทรงแน่นอนนะครับอย่างที่บอกเรอัลโซเซดัดมีความเหลื่อมของฟอร์มการเล่นและในส่วนของตัวผู้เล่นนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะแต่ก็มองว่าเพียงพอที่จะทำให้เรอัลโซเซดัดบุกมาเอาชนะเซลตาบีโกไปได้1 เม็ดนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกลาลีกาลีกสเปนกรานาดาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเคตาเฟ่คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:00 นของค่ำคืนนี้นะครับกรานาดาเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ 18 นะครับอยู่ในโซนท้ายตารางลงเล่นทั้งหมด 9 นัดชนะ 1 เสมอ 4 แพ้ไป 4 ยิงได้ 7 เสียไป 13 ประตูมี 7 คะแนนส่วนเคตาเฟ่ตอนนี้ยังจมอยู่บ๊วยของลีกนะครับลงเล่นทั้งหมด 10 นัดยังไม่เคยชนะใครเสมอได้ 2 และแพ้ไปถึง 8 นัดยิงได้ 3 เสียไป 16 ประตูมีเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นผลงานล่าสุดของทางกรานาดาคือการบุกไปเสมอกับโอซาซูน่ามา1-1 ทั้งที่โอซาซูน่าเนี่ยเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนกรานาดาก็ยังไม่สามารถที่จะบดขยี้และเอาชนะโอซาซูน่าไปได้นะครับส่วนทางทีมเยือนอย่างเคตาเฟ่ผลงานล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับเซลตาบีโก้ไปถึง3-0 และเกมนั้นเคตาเฟ่โดนใบแดงไปด้วย 1 คนนะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของกรานาดาแล้วก็เสมอกันไป0-0 เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาเกมนี้นะครับในส่วนของ line up กรานาดาเนี่ยมีผู้เล่นเจ็บทั้งหมด 3 คนนะครับทั้ง เนเดอร์โลซาโนนะครับยานเอเจกี้แล้วก็แม็กซิมโกนาลองส่วนโดมิกอสดูอาเต้ต้องเช็คฟิตส่วนทางเคตาเฟ่นะครับนอกจากจะมีผู้เล่นเจ็บแล้วเนี่ยยังมีผู้เล่นติดโทษแบนอีก 2 คนนะครับแล้วดูทรงเนี่ยตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้งจาคอบจานโตวิโตโลแล้วก็ไจเม่มาต้านะครับ3คนนี้เจ็บนะครับส่วนชีเน่กับเชม่าเนี่ย ติดโทษแบนนะครับ ก็ถือว่าขุมกำลังของเคตาเฟ่เนี่ยยวบไปพอสมควร ทาง line up ของทางกรานาดานะครับดูแล้วถือว่าไม่ค่อยคุ้นชื่อคุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าโกนาลองเจ็บไปเนี่ยก็ดูแล้วไม่คุ้นเลยนะครับส่วนทางเคตาเฟ่เนี่ยคาเลสเอเลนานะครับก็พร้อมลงสนามแต่ก็ดูแล้วน่าจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เกมนี้มองว่าเคตาเฟ่น่าจะโดนอีกแล้วครับท่านน่าจะแพ้ต่อเนื่องในลีกนะครับเป็นเกมที่2ติดต่อกันมองว่าคืนนี้กรานาดาอย่างแย่แค่เสมอแต่มองถึงโอกาสชนะมากกว่านั่นเองให้เลือกเชียร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างกรานาดานะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนาโปลีจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโบโลญญาคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 01:45 ของค่ำคืนนี้นะครับนาโปลีเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ2นะครับเป็นรองจ่าฝูงอยู่ตามหลัง AC มิลานอยู่3คะแนนนะครับลงเล่นทั้งหมด9นัดชนะ8เสมอ1ยังไม่เคยแพ้ใครยิงได้19เสียไป3ประตูมี25คะแนนส่วนโบโลญญาตอนนี้อยู่อันดับ10ลงเล่นทั้งหมด9นัดชนะ3เสมอ3และแพ้3ยิงได้15เสียไป19ประตูมี12คะแนนผลงานล่าสุดของทางนาโปลีนะครับคือการบุกไปเสมอกับโรม่ามา0-0ส่วนโบโลญญาเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับ AC มิลานมา4-2 เกมนั้นโบโลญญาเนี่ยโดนใบแดงไปถึง2คนนะครับก็ถือว่าเกมนี้ค่อนข้างจะลำบากมากเลยทีเดียวสำหรับโบโลญญานะครับ เกมนี้เนี่ยในส่วนของสถิตินะครับล่าสุดเจอกันในบ้านของนาโปลีเมื่อวันที่ 8 มีนาที่ผ่านมาเกมนั้นนาโปลีเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ 3-1 ในส่วนของ line up นะครับนาโปลีเนี่ยจะหมดสิทธิ์ใช้งานอดัมอูนาสนะครับเควินมัลคาร์ดนะครับแล้วก็ คอนสตานตินอฟมาโนลาสนะครับดูแล้วเนี่ยถือว่าเจ็บแบบนี้มานานละ 3 คนนี้นะครับแต่ที่สำคัญคือลูเซียโน สปาเลตติเนี่ย โดนใบแดง ไปกับนามูนะครับในเกมที่ผ่านมา และมองว่าคืนนี้น่าจะไม่ได้คุมเกมอยู่ข้างสนามแต่ก็ดูแล้วไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยเพราะว่านาโปลีปีนี้ถือว่าโหดจริงนะครับผู้เล่นนักเตะ ก็ ฟอร์มดีนะครับและอย่างที่บอกการมี อองกีซ่าเนี่ยคุมแดนกลางให้ทางนาโปลีมันถือว่าเกมรับของนาโปลีเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะครับ ในเกมที่ผ่านมาของโบโลญญาเนี่ยมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนนั่นก็คือโรเบโตโซเรโนแล้วก็อาดามาซูมาโอโรนะครับ ดูแล้ว ตัวหลักทั้งนั้นเลยนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยเท่าที่ดู ไม่แน่ใจว่าอยู่ดีๆทำไม line up เขาถึง ให้ขึ้นมาว่าอาดามาซูมาโอโรเนี่ยจะได้ลงนะ ไม่แน่ใจว่าอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ตามข่าวนะครับต้องขออภัยจริงๆ ทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวหลักๆเลยเนี่ย line up 11 ผู้เล่นตัวจริงคืนนี้เนี่ย ทางนาโปลีนะครับก็แนวรุกเต็มสูบเหมือนเดิมนะครับโลเรนโซ อินซิเย่ วิกเตอร์ออซิเมนนะครับแล้วก็มัตเตโอ โปลิตาโนนะครับส่วนแดนกลางอย่างที่บอกมีอองกีซ่าแล้วก็ฟาเบียน รุยส์นะครับแล้วก็เอลมาส ส่วนแนวรับนะครับตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยคูลิบาลีเนี่ยจองสัมปทานไว้อยู่แล้วนะครับแบ็กซ้ายขวาอย่างมาริโอรุยกับดิโลเรนโซพร้อมลงสนามผู้รักษาประตูก็เป็นดาวิดออสปินาส่วนทางโบโลญญานะครับมองได้อย่างเดียวว่าต้องพึ่งมาโกอานาโตวิชนะครับคืนนี้พร้อมลงสนาม เกมนี้เนี่ยจริงๆถามว่าโบโลญญาดูดีไหม สูสีนะ แล้วก็ราคาเนี่ยเปิดนาโปลีต่อถึง 1.5 ทีนี้มาดูสถิติในบ้านของนาโปลีนะครับนาโปลีเนี่ย การที่จะชนะคู่แข่งได้ถึง2ลูกเนี่ยมองว่า ถ้าไม่แข็งพอ โดนนะครับ เพราะว่าเขาชนะได้ถึง2ลูกได้2เกมนั่นคือเปิดบ้านเอาชนะเวเนเซีย 2-0 แล้วก็เอาชนะกายารี 2-0 นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือชนะเพียงแค่ 1-0 เท่านั้นคือระยะห่าง1ลูกเท่านั้นเอง เกมนี้นะครับถ้าถามว่าโบโลญญาไหวไหมมองหน้า ไม่ไหวนะครับน่าจะไม่ไหวจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับทั้งมีผู้เล่นเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนจากเกมนั้นอีก2คนมองว่าคืนนี้โบโลญญาไม่น่าไหวนะครับน่าจะเป็นทางนาโปลีที่จะเอาชนะโบโลญญาไปได้ 2-0 ถึงอาจจะไหลถึง 3 นะครับขอเลือกเชียร์ไปทางนาโปลีนะครับ คู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลลาลิก้าลีกสเปนเลบันเต้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 2:30 ของค่ำคืนนี้นะครับเลบันเต้เจ้าบ้านตอนนี้นะครับก็อยู่อันดับ 19 เป็นรองบ๊วยของลีกอยู่นั่นเองลงเล่นทั้งหมด 10 นัดยังไม่เคยชนะใครเสมอ 5 และแพ้ 5 ยิงได้ 9 เสียไป 18 ประตูมี 5 คะแนนส่วนแอตมาดริดตอนนี้อยู่อันดับ 4 ลงเล่นไปแล้วทั้งหมดเนี่ย 9 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ยิงได้ 13 เสียไป 8 ประตูมี 18 คะแนนผลงานล่าสุดของทางเจ้าบ้านนะครับคือการบุกไปแพ้ให้กับเซบีย่ามา 5-3 ส่วนแอตเลติโกมาดริดผลงานล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเรอัลโซเซดัดมา 2-2 คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของแอตมาดริดแล้วก็เป็นเลบันเต้นะครับที่บุกมาเอาชนะไปได้2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านของเลบันเต้เจอกันเมื่อวันที่ 18 กุมภานะครับแล้วก็เป็นเลบันเต้ที่เอาชนะ ขออภัยนะครับที่เสมอกันไป1-1 ถือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแอตมาดริดแพ้ทางเลบันเต้มากพอสมควร เกมนี้นะครับในส่วนของผู้เล่นที่ได้รับอาการบาดเจ็บของทางเลบันเต้เนี่ยเริ่มตั้งแต่สโคดันมุตตาฟีแล้วก็โจเซ่คัมปานยานะครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บส่วนโรเจอร์มาร์ตี้กับเซจิโอโปซิโกนะครับต้องเช็คฟิตว่าคืนนี้จะได้ลุ้นลงหรือเปล่าส่วนทางแอตมาดริดเนี่ยมาคัสยอเรนเต้สเตฟานซาวิดแล้วก็โทมัสเลอมา ได้รับอาการบาดเจ็บคืนนี้ไม่น่าจะลงได้นะครับส่วน จอฟฟี่กอนดอกเบียนะครับคนนี้เนี่ยต้องเช็คฟิตนะครับว่าจะลงได้หรือเปล่าแต่ถ้าไม่ได้ลงก็ยังมีตัวทดแทนอยู่แล้ว ถ้าในส่วนของ line up นะครับผมมองแล้วเนี่ยไปทางเลบันเต้ เอาตรงๆว่ายังมองไม่ออกว่าจะใช้ ผู้เล่นคนไหนที่จะมาต้านทานหลุยส์ซัวเรสอองตวนกริสมันและก็ชาโอเฟลิกได้ เพราะว่าถ้า3คนนี้ลงพร้อมกันเนี่ยผมว่า ความคมของแอตมาดริดเนี่ยน่าจะทวีคูณขึ้นมาได้มากพอสมควรเกมนี้เนี่ยแอตมาดริดต้องชนะ2ลูกถึงจะกินเต็มมองว่าลุ้นถึงได้แต่ อาจจะไม่ถึงแค่นั้นเองนะครับมองว่า อย่างแย่แอตมาดริดจะบุกมาเฉือนเลบันเต้ไปได้นะครับดังนั้นคู่นี้มองว่าแอตมาดริดชนะชัวร์นั่นเองนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ด5ทีมสำหรับค่ำคืนนี้นั่นก็คือเยอร์การ์เด้นเรอัลโซไซดัดกรานาดานาโปลีและสุดท้ายแอตเลติโกมาดริดนะครับ อย่าลืมนะครับผม หากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันนะครับผมและใครอยากสนับสนุนเฮียซ้งให้ได้ทำคลิปต่อๆไปกันแล้วก็เฮียขอฝากสปอนเซอร์ของเฮียไว้ด้วยนะครับผมกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ